สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ มาแต่ไปเก็บผักหวานนะคะ ก็พักผ่อนกินข้าวนะคะ แล้วก็ขึ้นมาสวนยาง แล้วก็เดินมาขึ้นดูที่ถ้ำนะคะ ไปดูถ้ำบิ้งก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะขึ้นเขาภูหลวง ไปหาดูถ้ำบิ้งก่อน ไปหาสมุนไพรด้วย นี่เขามาต่อน้ำไป เขามาต่อน้ำไป ต่อน้ำไปกิน เดี๋ยวเราก็จะมาต่อน้ำ พรุ่งนี้ก็จะไปซื้อท่อเนาะ ไปซื้อท่อ มาทำต่อน้ำก่อน ต่อน้ำไว้กินไว้อาบ น้ำภูเขา เห็นไหมนี่ เขาใช้ซื้อสายยางน้อยๆ มา แต่เวลาไฟป่ามาก็จะไหม้เนาะ แบบนี้ แต่ก็ต่อแบบนี้ก็ง่ายดี ไม่ได้ยุ่งยากเลย เอาสายใหญ่กว่านี้สักหน่อย เปิดไว้ทั้งปีทั้งชาติเลย โอ้ย มาค่ะ มาเดินขึ้นเขาภูหลวงด้วยกันวันนี้ ขึ้นภูกระโล้นมา ลงมาแล้วก็มาขึ้นภูหลวงต่อ เสียงนกร้อง นกก็เยอะเนาะ ดูเห็ดด้วยค่ะ มาหาเห็ดด้วย เขาบอกว่าเห็ดออกเยอะ แม่พีได้เห็ด มาหาเห็ดก่อนนะ เห็ดขอนไม้ เออ รู้อยู่ มีขอนหนึ่งอยู่ตรงนู้น โอ้ย เมื่อยค่ะ เดินทางขึ้นมาถึงนี่แล้ว จะไปถ้ำบิ้งนะคะ ตอนนี้จะไปถ้ำบิ้ง นั่งพักก่อนค่ะ นั่งพักเหนื่อยก่อน นั่งพักกินน้ำก่อน มาถึงนี่ วันนี้จะพา FC เดินป่านะคะ เดินป่าไปหาดูถ้ำนะคะ หาดูถ้ำน้อย หาดูถ้ำบิ้ง น้ำก็นี่นะคะ น้ำ เอาน้ำมาด้วยอยู่วันนี้ เป็นน้ำ เป็นน้ำงวงช้างหญ้างวงช้างนะคะ เป็นน้ำหญ้างวงช้างเอามากิน หายเหนื่อย เดินต่อไป หลังจากที่พักกินน้ำแล้วก็เดินต่อไปนะคะ จะพาไปเดินป่าชมป่าวันนี้ ใครอยากมาชมป่านะคะ มานะคะมาชมป่า หาสมุนไพรด้วย หาหน่อไม้ด้วย หาเห็ดด้วย เขาบอกว่าเห็ดขอนออก เห็ดบดออก ย่าก็ขึ้นมาหาเห็ด แถวถ้ำวิ่งก่อน แถวถ้ำวิ่งจะมี ขอนเห็ดนะ นู่นก็คือขอนเห็ดอีกนู่น โอ้ยเดี๋ยวย่าเข้าไปดูขอนเห็ดตัวนี้ก่อนนะคะ ขอนใหญ่เลย นี่ขอนเห็ดใหญ่เลย ออกไหมเอ่ย เขาบอกว่าเห็ดออกแล้วก็ต้องมาหานะคะ มีไหม ขอนนี้มีเห็ดไหม โอ้ไม่มีเนาะ ขอนนี้ไม่มีเห็ด ขอนไม้ต้องออกเป็นไม้นะคะมันต้องเป็นขอนไม้แคน นี่ไม่ใช่ขอนไม้แคน เดี๋ยวไปหาดูขอนไม้แคนก่อน ไม้แคนที่ผุ ล้มมาหลายปีแล้ว ผุแล้วมันก็จะออก ขอนนี้ไม่มี ผุมากเกินไปหรือยังก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ใช่ไม้แคนบ่เนาะ โอ้ขอนข้างบนมันไม้อะไรเนาะ ไม้เหมือนกันนี่แหละเนาะ ไม่ใช่ไม้แคนจะปีนขึ้นไป คงไม่ปีนไม่ออกถ้าออกเราก็เห็น คงไม่ปีนนะคะไม่ออกหรอก นี่เครือกอยนะคะ นี่คือเครือกอยนะคะมีกอย เห็นไหมคะเครือกอยเป็นหนามเป็นหนาม ใหญ่มากนะนี่หัวกอยแถวนี้เพราะว่าดินดี หัวกอยก็ใหญ่ ไม่ได้เอามะม่วงมาปลูกไว้แถวนี้เนาะ นี่ดูสิคะเครือกอยโอ้ย กอยใหญ่ๆเลยเครือใหญ่ หัวกอยก็ใหญ่ เดี๋ยวจะมาจำไว้ก่อน จะมาขุดเอากอย ไปทำกอยนะคะ เป็นป่ากอยแถวนี้ นี่ใบนี้คือใบจานนะคะ ใบจานเอาไปทำเมาะหน่อไม้ เมาะหน่อไม้ห่อ ใช้ห่ออาหารก็ได้นะคะ ใช้หมกปลาก็ได้นะคะ แทนใบกล้วยนะคะ จะแทนใบกล้วย ได้ดีมากค่ะ ใบจานใบเรียงนะคะ ที่เป็นใบที่ใหญ่ เราก็จะเก็บไป ไว้เผื่อมี หน่อไม้ห่อ ถ้าห่อใส่ใบกล้วยตองกล้วยไม่อร่อยเท่าห่อใส่ใบ ตองเรียงใบจานนะคะ ค่ะเราจะไปห่อ นี่คือหน่อไม้โกะนะคะ หน่อไม้โกะออกหรือยังเนาะ เดี๋ยวหน่อไม้โกะก็ออกนี่กอยโอ้ ดูสิหัวใหญ่มากเลยแหละ นี่โอ้โห ป่ากอยทั้งนั้นเลยค่ะนี่กอยค่ะ ป่ากอยอยู่ตรงนี้นะคะ ย่าหนิงจะจำไว้ เดี๋ยวย่าหนิงจะมาเอากอย ถึงฤดูเอากอยก่อน ฤดูเอากอยคือฤดู ดำนาเสร็จนะคะดำนาเสร็จก็เอากอย เดือนอะไรล่ะเดือนมิถุนาเนาะ หน่อไม้ยังไม่ออกนะคะ มาถึงหน่อไม้ป่าโกะแล้วนะคะ นี่คือหน่อไม้ป่าโกะ นี่หน่อไม้โกะนี่เอาไปทำบ้านได้นะคะ เอาไปทำ เถียงไร่เถียงนาทำฟากนะคะไปสับ สับสับเป็นฟากแล้วก็ปูพื้นแล้วก็แอ้มได้ค่ะ นี่ค่ะ ย่าก็มาเลาะดู เห็ดนะคะมา เลาะดูเห็ดเลาะดู หน่อไม้ หาเลาะดู ถ้ำด้วย โอ้ยมาถึงถ้ำแล้ว ถ้าฝนตก ย่าก็รีบหลบเข้าถ้ำตรงนี้เลยค่ะ ป่าหน่อไม้นะคะ ป่าหน่อไม้โกะ นี่ค่ะป่าหน่อไม้โกะ นะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีนะคะ